สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับ teacher ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้นะคะ teacher จะมาทบทวนในเรื่องเมล็ดพืช ก่อนอื่นนะคะ เรามาลับสมองสามข้อกันก่อนเลย พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยค่ะ number one number one ข้อที่หนึ่ง เพราะเหตุใดต้นทานตะวันจึงหันดอกเข้าหาดวงอาทิตย์ กอไก่ ต้องการความอบอุ่น ขอไข่ ต้องการแสง ข้อที่สอง บริเวณใดที่เหมาะสมกับการปลูกพืช กอไก่ บริเวณที่มีแสงส่องถึง ขอไข่ บริเวณที่อับชื้น ข้อที่สาม สิ่งใดไม่จำเป็นต่อการงอกของเมล็ดพืช กอไก่ แสง ขอไข่ ความชื้น นักเรียนทำลับสมองเสร็จทั้งสามข้อกันหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วเรามาตรวจคำตอบกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง เพราะเหตุใดต้นทานตะวันจึงหันดอกเข้าหาดวงอาทิตย์ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ค่ะ เพราะว่าต้องการแสงนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง บริเวณใดที่เหมาะสมกับการปลูกพืช ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ค่ะ บริเวณที่มีแสงส่องถึง ข้อที่สาม สิ่งใดไม่จำเป็นต่อการงอกของเมล็ดพืช ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ ความชื้นค่ะ เมล็ดพืช นักเรียนรู้ไหมคะว่าเมล็ดพืชหมายถึงอะไร เมล็ดคือส่วนประกอบของพืชที่เจริญมาจากออวุธที่ได้จากการปฏิสนธิแล้ว หน้าที่ของเมล็ด เมล็ดมีหน้าที่ในการขยายพันธุ์โดยวิธีการต่างๆตามลักษณะของเมล็ด เช่น อาศัยลม อาศัยน้ำ คน หรือสัตว์ หรือจะเป็นการดีดกระเด็นของเมล็ดพืชนะคะ เมื่อเมล็ดพืชแตก หรือได้รับความชื้นจากน้ำอากาศ หรืออุณหภูมิที่เหมาะสม เมล็ดจะมีต้นอ่อนงอกออกมาจากเมล็ดค่ะ และต้นอ่อนนี้นะคะ จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นโตเต็มวัยต่อไปค่ะ จากรูปนี้นะคะ คือรูปที่แสดงการเจริญเติบโตของเมล็ด นักเรียนสังเกตไหมคะว่า จากเมล็ดนะคะ สิ่งแรกที่จะงอกออกมาจากเมล็ดเลยก็คือต้นอ่อน จากนั้นเมื่อเมล็ดหรือต้นอ่อนนะคะ ได้รับน้ำหรืออุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะ ต้นอ่อนก็จะมีลักษณะที่ค่อยๆโตขึ้น เจริญเติบโตขึ้น กลายเป็นใบเลี้ยงออกมา แล้วก็กลายเป็นต้นโตเต็มวัยในที่สุดค่ะ เมล็ดต่างๆ นักเรียนรู้จักเมล็ดอะไรกันบ้างคะ เมล็ดพริก เมล็ดฟักทอง เมล็ดมะเขือ เมล็ดของมะเขือเทศ แตกต่างกันไหมคะ เมล็ดแตงโม หรือเมล็ดทานตะวัน นักเรียนเคยเห็นกันบ้างหรือเปล่า เมื่อนักเรียนได้รู้จักเมล็ดแล้วก็หน้าที่ของเมล็ดไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามารู้จักส่วนประกอบของเมล็ดพืชกันดีกว่า ว่าเมล็ดมีอะไรประกอบอยู่บ้างนะคะ เมล็ดนะคะจะประกอบไปด้วยสามส่วนประกอบค่ะ หนึ่งก็คือเปลือกหุ้มเมล็ด เปลือกหุ้มเมล็ดนะคะ เป็นส่วนที่อยู่นอกสุดของเมล็ดค่ะ มีหน้าที่ป้องกันอันตรายให้กับเมล็ด ให้ปราศจากสิ่งเจือปนต่างๆเลย เช่นแบคทีเรีย หรือแมลงต่างๆค่ะ ส่วนประกอบที่สองของเมล็ดนะคะ ก็คือต้นอ่อนหรือ เอ็ม บริโอ นะคะ ต้นอ่อนก็คือส่วนที่จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นพืชต่อไปค่ะ ส่วนที่สาม อาหารที่สะสมไว้สำหรับต้นอ่อนนะคะ หรือบริเวณที่เป็นเนื้อของเมล็ดนั่นเอง ทำหน้าที่สะสมอาหารพวกแป้ง ไขมัน โปรตีน และน้ำตาลให้แก่ต้นอ่อนค่ะ สรุปนะคะ ส่วนประกอบของเมล็ดพืชแบ่งออกเป็นสามส่วนประกอบก็คือ หนึ่ง เปลือกหุ้มเมล็ด สอง ต้นอ่อน และ สาม อาหารที่สะสมไว้สำหรับต้นอ่อนค่ะ อาหารที่สะสมไว้สำหรับต้นอ่อนนะคะ ก็จะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรต ไขมัน แล้วก็โปรตีนค่ะ ช่วงถามตอบ นักเรียนรู้จักเมล็ดพืชอะไรกันบ้างคะ คำตอบก็เช่น เมล็ดแตงโม เมล็ดทานตะวัน เมล็ดถั่วเขียว เมล็ดองุ่น หรือจะเป็นเมล็ดมะม่วง ส่วนประกอบของเมล็ดมีกี่ส่วนและมีอะไรกันบ้างเอ่ย คำตอบก็คือ ส่วนประกอบของเมล็ดมีทั้งหมด สาม ส่วนได้แก่ หนึ่ง เปลือกหุ้มเมล็ด สอง ต้นอ่อน และ สาม อาหารสำหรับต้นอ่อนค่ะ ส่วนประกอบใดของเมล็ดที่มีหน้าที่เจริญเติบโตไปเป็นต้นพืช คำตอบก็คือ ต้นอ่อนค่ะ ที่มีหน้าที่เจริญเติบโตไปเป็นต้นพืชต่อไป Topic เมล็ดพืช แบบฝึกหัดวันนี้นะคะ teacher มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำทั้งหมด สาม ข้อ จงตอบคำถามให้ถูกต้อง ให้นักเรียนใส่ดอฮาร์ดแล้วตามด้วยคำตอบของนักเรียนนะคะ ไม่ต้องเขียนโจทย์ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ส่วนประกอบของเมล็ดมีกี่ส่วน ข้อที่สอง ส่วนที่อยู่นอกสุดของเมล็ดเรียกว่าอะไร และข้อที่สาม อาหารที่สะสมไว้สำหรับต้นอ่อนมีอะไรบ้าง ถ้านักเรียนทราบคำตอบแล้วให้นักเรียนลงมือทำได้เลยค่ะ คนไหนทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ teacher ทางไลน์นะคะ เดี๋ยว teacher จะรอตรวจนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย